Crypto Top Trend สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตข่าวสารต่างๆเกี่ยวกับโลกคริปโตกันอีกแล้วนะครับตลาดก่อนภาพรวมวันนี้นะครับก็ถือว่าเขียวๆแดงๆเนาะเพราะว่าวันก่อนนะครับก็ได้มีความเขียวขึ้นมานะครับแต่ว่าตอนนี้ก็มีหลายตัวที่แดงก็ถือว่าแดงซะส่วนใหญ่แต่ว่าเริ่มมีความเขียวขึ้นมาจากเหรียญมีมนะครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัวโฟกิเปเป้นะครับชิบะนะครับแล้วก็ลูน่านะที่ขึ้นมาระดับ แปดเปอร์เซ็นต์ เก้าเปอร์เซ็นต์ เนาะก็ยังมีในส่วนของตัวนะครับสุยอะไรพวกนี้ด้วยที่มา ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราไปดูแนวโน้มของตลาดว่ามันจะขึ้นจะลงโดยอ้างอิงจากนะหุ้นที่ทำเกี่ยวกับคริปโตเนาะตอนนี้นะครับ Grayscale นะ ไอ บี ที บี BlackRock แล้วก็พี่ใหญ่ Michael Saylor นะครับก็มีการติดลบลงมากาแต่ว่าการติดลบลงมาเนี่ยมันติดลบที่ศูนย์นะครับ ศูนย์จุดสี่ นะ ศูนย์จุดห้า ประมาณนี้ถึง ศูนย์จุดแปด ถ้าเกิดเป็นแบบนี้นะครับราคาของ Bitcoin อาจที่จะนิ่งๆทรงๆอาจที่จะไม่ได้ลงไปมากแต่ถ้าเกิดว่าลงมาสัก สามถึงห้า เนี่ย Bitcoin ก็น่าที่จะลงประมาณสัก สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะแต่ว่าตัวเอาคอยอาจจะมีหลักสิบขึ้นเนาะอันนี้ก็ถือว่าอะไรมันกำลังจะมาหรือเปล่าเพราะว่าถ้าเกิดว่ามันมาแบบนี้อาจจะเป็นการชะลอตัวที่จะพร้อมขึ้นสิ้นเดือนก็ได้เพราะว่าหลายๆคนหลายๆเจ้ากูรูแม้กระทั่งสถาบันการเงินเองก็คาดการณ์เอาไว้ว่าสิ้นเดือนนี้นะครับเอาคอยกำลังจะระเบิดถ้าเกิดว่า Bitcoin มันสามารถที่จะทำโมเมนตัมในรูปแบบนี้อยู่ได้แล้วก็ยังมีการคาดการณ์จากกูรูกูรูจาก Wall Street ที่สามารถทำนายราคาของแต่ละเดือนได้แบบแม่นๆเนาะก็บอกว่าสิ้นเดือนนี้มันจะไปถึง หนึ่งแสน อ่ะมันจะไปถึงขนาดนั้นหรือเปล่าต้องรอดูนะทีนี้ครับผมจะนำพาไปสู่ข่าวดีของตัวลูน่าเนาะที่ว่าเป็นข่าวดีมากๆแบบถึงมากๆเลยนะครับสำหรับการเคลื่อนไหวครั้งล่าสุดจาก Binance เนาะอันนี้ก็มี Developer หลายคนออกมาอ้างผลประโยชน์กันเยอะแยะมากมายนะครับเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่ามันมีที่มาที่ไปยังไงโดยก่อนหน้านี้ครับในส่วนของตัวทาง Binance นะครับก็จะมีการถอนเหรียญ stablecoin หรือว่าเหรียญอื่นๆเนี่ยที่มันไม่เข้ากับกฎของ MiCA ของฝั่งยุโรปออกไปเนาะในนั้นก็จะมีเจ้าตัว ยู เอส ที กับตัวตัว Ustc ด้วยนะครับซึ่งก็คือตัวเดียวกันเนาะที่กำลังจะถอนออกไปนะครับจากรายงานนั้นนะครับถ้าเกิดว่าเราย้อนกลับไปที่รายงานเนาะฝั่งยุโรปเนี่ยก็บอกว่าโอเคจะมีการนะครับให้มันทำตามกฎก็จริงแต่ไม่ได้หมายความว่าคนเนี่ยจะไม่สามารถที่จะถือหรือว่าแลกเปลี่ยนได้นะครับเพียงแต่ว่าเขาห้ามกระดานเทรดเนี่ยให้ความสะดวกเนาะแต่คุณยังสามารถที่จะถือแล้วก็ซื้อขายกันได้ในระบบ DeFi แล้วก็เป็นเจ้าของได้โดยรายงานนี้นะครับสามารถไปสืบค้นได้นะครับจากในเว็บของเขาโดยตรงอันนี้ก็มีอยู่นะและที่สำคัญนะครับเขาก็บอกว่านะประกาศของไมค่านะครับที่ออกมานะครับกับฝั่งยุโรปที่ออกมาประกาศกันคือมันขัดแย้งกันทาง ไมค่าบอกว่าคือเขาไม่ได้ห้ามแบบว่าห้ามซื้อขาย list อะไรแบบนั้นเลยคือไม่ใช่นะไม่ไม่ได้แบบว่าห้ามครอบครองด้วยคือทุกคนก็ยังมีได้แต่ว่าตอนนั้นคือมันมีข่าวประโคมออกมาเนาะแต่ตอนนี้ครับไม่ว่าจะยังไงเนาะในส่วนของตัว Binance นะครับก็ได้มีการอัปเดตออกมาแล้วนะเพราะว่าตอนนี้สกุลเงินดิจิตอลเสถียรหรือว่าจะตัว stablecoin เนี่ยที่มันพร้อมใช้งานเนี่ยมันจะถูกนะครับลบออกไปแต่ว่าตัวที่ไม่พร้อมใช้งานแล้วก็ไม่สอดคล้องกับกฎระเบียบของไมค่าเนี่ยก็ยังคงถูกลบออกไปอยู่นั่นก็คือเจ้าตัว ยู เอส ดี ที นะครับแล้วก็ เอฟ ดี ยู เอส ดี นะครับ แล้วก็ ที ยู เอส ดี นะครับ แต่ว่าเจ้าพวก DAI ในพวกนี้นะครับ ก็มีรวมอยู่นั้นตามที่เพื่อนเห็นได้ในตารางนี้เลยนะครับ แต่ว่านะครับเจ้าตัว UST นะครับ หรือว่าเจ้าตัว Ustc เนี่ย มันถูกถอดออกไปแล้ว คือว่าจะไม่ถูกไมค่าเนี่ยทำการถอนออกไปนะครับ ก็คือว่าจะยังคงอยู่ฝั่งในยุโรป แล้วก็ใช้เป็นแบบนั้นได้อยู่นะ เออ แล้วทีนี้ครับไอ้เรื่องนี้มันเป็นผลประโยชน์มาจากใครนะครับ เพราะว่าเราจะได้เห็นหลายๆคน developer ที่ออกมาว่าพูดเหมือนกับว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนนะครับที่ทำให้เรื่องนี้มันเกิดขึ้น เดี๋ยวเราไปสืบเรื่องนี้กันครับ จากข้อมูลนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัว Diamond Hand เนาะแล้วก็ Green นะครับแล้วก็ Red Line หรือว่า Vegas เองนะก็พยายามที่จะพูดถึงเรื่องนี้นะครับและบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของชุมชนเนาะบางคนก็มาพูดว่าอันนี้อาจจะเป็นนะครับในส่วนของตัวฝีมือของคนนั้นคนนี้คนนู้นเนาะแต่ทีนี้ครับเราก็มาดูกันว่าเอ๊ะเรื่องนี้มันเกี่ยวกับการเอาแท็กออกหรือเปล่า เรื่องนี้มันเกี่ยวกับการเอาคำอธิบายออกหรือเปล่า ถึงได้มีการยกเลิกนี้ครับทีนี้เราก็ไปสืบเจอข้อมูลว่าถ้าเรามาดูนะครับในส่วนของตัวข้อเสนอต่างๆเนาะในส่วนของตัว Luna Classic ที่มีการโพสต์กันก็คือว่าในส่วนของตัว Ustc นะครับที่ใช้ในการลบแท็กเนาะตัวนี้ก็ยังไม่ได้มีการโหวตผ่านนะครับ เพราะว่ายังเหลือเวลาอีก สี่ วันนะข้อเสนอนี้ถึงจะมีการโหวตผ่าน แล้วก็จะเอาไปใช้แสดงว่าไม่เกี่ยวกับข้อเสนอในการลบแท็กออกไปนะ เพราะว่ายังไม่ได้มีการดำเนินการเลย เพราะฉะนั้นไม่เกี่ยวกับข้อเสนอนี้นะครับ แล้วก็การเปลี่ยนแปลงคำอธิบายเป็นไปได้ไหมเป็นไปไม่ได้สำหรับในส่วนของตัวกูรูที่เขาบอกไว้นะแต่ว่าในส่วนของตัวข้อเสนอในการลบแท็กเนี่ยน่าจะมีโอกาสผ่านนะ เพราะว่าตอนนี้มีการโหวตไปแล้ว เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่นะครับเห็นด้วย การลบคำอธิบายเนี่ยมันมีผลไหมนะครับ ก็ต้องบอกเลยครับว่าถ้าเกิดการลบคำอธิบายมันมีผล ถ้าเกิดว่ายังอยากอยู่ในตัวยุโรปต่อเจ้าตัว USDT นะครับ เจ้าตัว FUSD เจ้า DAI ครับแล้วเจ้าตัว XUSD เลยพวกนี้นะครับเขาก็คงที่จะใช้วิธีการแบบเดียวกันคือไปเปลี่ยนคำอธิบายเขาก็คงสามารถที่จะอยู่ในยุโรปต่อได้ถูกไหมครับเรื่องนั้นก็ถ้าเกิดว่ามันง่ายขนาดนั้นเขาคงจะทำกันทุกเหรียญแล้วถูกไหมอ่ะแต่มันไม่ง่ายขนาดนั้นครับซึ่งกูรูเขาบอกว่าไม่ใช่ครับมันไม่ง่ายแบบนั้นเนาะสิ่งที่มันจะเป็นข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าก็คือรายงานจากตัว Bitcoin Addict นะครับ เพราะว่าตอนนี้นะครับเราก็ไปสืบรู้แล้วว่าโอเคการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดมันมาจากการ action ของ Binance เนาะแล้วก็ได้มีการสันนิษฐานว่าตอนแรกที่กำลังจะมีการเอาออก แล้วก็มีการนำรายชื่อมาก็คือนำมาทั้งยวงที่ฝั่งยุโรปในเขา list แหละ แต่ว่าต่อมาครับมันได้มีการแทรกแซงของ B คนใดคนหนึ่ง B ก็คือ Binance เองครับคือคนใดคนหนึ่งไม่รู้ว่าเป็นใคร อาจจะมีการนะครับเข้าไปคุยหรือว่าเจรจาก็ได้ เพราะว่าจากรายงานนะครับบอกว่า Binance เนี่ยจะค่อยๆเปลี่ยนแปลงนะครับแล้วก็ทำให้เหรียญคริปโตเนี่ยมันเข้าเกี่ยวกับสถานการณ์ของตัวไมค่ามากที่สุดเนาะแล้วก็นะครับยังมีในส่วนของตัว stablecoin หลายตัวที่อาจที่จะไม่ได้เข้าเกี่ยวเนาะซึ่งสามารถที่จะไปหาดูได้จากตัว bitcoin addict dot org ได้นะครับหรือแม้กระทั่งในส่วนตัวคำประกาศออกมาจากตัวสัญญาณบล็อกเชนเนาะอันนี้ก็ต้องบอกนะครับว่าหลายๆตัวไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัว Ustc ที่เป็น stablecoin ที่ไม่เป็นไปตามกฎของไมค่านะครับหรือว่าจะเป็นเจ้าตัว USDC เนี่ยก็มีทางเลือกอื่นๆ ที่จะสามารถได้รับการยอมรับนะครับโดยสรุปแล้ว Binance กำลังดำเนินการแก้ไขเพื่อให้สอดคล้องกับกฎของไมค่ารวมถึงการถอด stablecoin บางตัวออกไปด้วย อันนี้ก็ถือว่าโอเค นั่นอาจจะหมายความว่าไม่ได้เกิดมาจากในส่วนของตัวฝั่งของชุมชนอย่างเดียวนะครับ แต่ว่าอาจจะเกิดมาจากของฝั่ง B เนี่ยเขา action ไป ถ้าเกิดว่าเรามองแบบนี้นะครับ ก็แสดงว่านะครับ Binance เนี่ยอาจจะยังคงนะครับรักษาแล้วก็ดูแลเจ้าตัว Terra อยู่ต่อไป เพราะว่าเขาถืออุปทานทั้งหมดถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์เนาะไม่ว่าจะเป็น Luna Classic แล้วก็เจ้าตัว Ustc เขาคงจะไม่ให้เงินของเขาเนี่ยมาลายหายไปหรอกถูกไหมอันนี้ครับเพราะว่าคือสมมุติว่าเรามีอำนาจอยู่แล้ว คือเราถือทรัพย์สินมีอยู่เยอะ เรามีอำนาจพอที่จะมีสิทธิ์มีเสียงคุยได้ ก็คงที่จะไม่ให้เงินของตัวเองมันปลิวหายไปแบบนั้นอันนี้ก็ถือว่าเป็นไปได้น่าคิดที่สุด ก็อาจที่จะอ่ะถ้าเกิดว่าเราไปดู developer ก็มีหลายคนที่อ้างถึงฝีมือของตัวเองเนาะก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะ Binance หรือเป็นเพราะ developer แต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่สุดแล้วครับอ่าพักลูน่าครับไปที่ Fidelity นะครับตอนนี้เขาก็ได้ยื่นขอนะครับเจ้าตัว ETF สำหรับตัว Solana ร่วมกับตัว CBOE แล้วนะ ก็ทยอยมาเรื่อยๆนะครับ Grayscale เนาะ BitFi เนาะอันนี้ก็เป็น Fidelity นะครับก็ทยอยทยอยมาแล้วกันเนาะอันนี้หลายๆคนอยากที่จะเห็น Solana กับ xrp แบบว่ามีส่วนของ ETF มาเร็วๆเนาะแล้วก็นะครับในส่วนของตัว SEC แล้วก็ตัว Ripple นะครับตอนนี้ก็ได้มีการถอนคำอุทธรณ์ที่เหลือทั้งหมดจากที่เราเคยได้รายงานไปว่าคดีเนี่ยเขาจะไม่ได้มีการฟ้องร้องอะไรกันอีกแล้วคำอุทธรณ์ที่เหลือมันยังคงตกค้างอยู่ แต่ตอนนี้ครับได้มีการถอนออกไปแล้วนั่นก็หมายความว่า xrp เนี่ยเป็นอิสระคือ Freedom เนาะแล้วก็โดยทาง Ripple เนี่ยจะสามารถที่จะเรียกคืนนะครับเงินที่เคยให้ไปหรือว่าประมาณสัก เจ็ดสิบห้า ล้านเหรียญที่ฝากไว้กับสัญญาเงินฝากแล้วก็ SEC ที่มีการเรียกเก็บไปประมาณสักห้าสิบ ล้าน หรือว่าเป็นค่าปรับไอ้ค่าดำเนินการก่อนนี้ก็สามารถที่จะเรียกกลับมาได้เนาะอันนี้ก็ถือว่าเป็นการยุตินะครับขั้นตอนสุดท้ายของคดีที่มันมีอยู่ในระยะยาวโอเคนะก็ถือว่าดีใจด้วยสำหรับแฟนๆ xrp เนาะ และอีกหนึ่งสิ่งที่มาทำให้นะครับตลาดคริปโตเริ่มมีความเขียวก็คือว่าเจ้าตัว GameStop นะครับก็ได้เพิ่มเจ้าตัว Bitcoin เข้าไปนะครับในสินทรัพย์คงคลัง หรือว่าเป็นทุนสำรอง หรือว่าทำเหมือนกับพี่ใหญ่ไมเคิลเซลเลอร์นั่นเองครับก็พี่ใหญ่ไมเคิลเซลเลอร์นะครับก็ต้องบอกเลยครับว่าส่งข้อความถึงนะ ซี อี โอ ของตัว GameStop นะว่านะครับก็คือว่ายินดีต้อนรับสู่หนทางแบบเดียวกันเลยนะคือยินดีต้อนรับเข้าสู่ทีม Bitcoin เนาะอ่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งบริษัทแล้วนะนอกจาก Michael Saylor Meta Planet ตอนนี้ก็ GameStop มาแล้วนะการยอมรับเพิ่มมากขึ้นแล้วนะแล้วก็อีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่ออกมาจาก Kraken นะครับตอนนี้บลูมเบิร์กก็รายงานว่ากระดานแลกเปลี่ยนคริปโตอย่างตัว Kraken เนาะก็กำลังพิจารณานะครับแล้วก็สำรวจแพ็กเกจหนี้สูงถึงประมาณสัก หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์ก่อนที่จะเสนอขายหุ้นต่อสาธารณะครั้งแรกสำหรับตัว ไอ พี โอ อ่ะสำหรับใครนะครับที่รู้ว่า Kraken เนี่ยจะเปิดซื้อขายหุ้นถ้าเกิดว่าส่งต่อมาสู่สาธารณะเนี่ยบางคนก็อาจจะบอกว่าโอเคซื้อหุ้นที่ทำเกี่ยวกับคริปโตดีกว่ามันจะแรงกว่าถูกไหมว่าจะเป็นหุ้น Binance เนาะหุ้น Kraken หรือแม้แต่กระทั่งนะครับในส่วนของตัว Michael Saylor แล้วก็ Metaplanet พวกนี้ก็ค่อนข้างที่จะแรงกว่าเนาะคือแรงกว่าคริปโตอีก แล้วก็ล่าสุดเลยนะครับในส่วนของตัวรัฐเคนตักกี้ในอเมริกาเนาะตอนนี้ก็ร่างกฎหมายการกำกับดูแลตัวเองด้วย Bitcoin หรือว่าการยอมรับ Bitcoin ที่มันเพิ่มขึ้นเนาะตอนนี้นะครับก็ได้มีการลงนามเป็นกฎหมายในรัฐเคนตักกี้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วในวันที่ ยี่สิบสี่ เดือน สาม สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นี้ก็ถือว่าโอเคมาแล้วนะครับเออมาแล้วนะก็ถือว่าหลังจากนี้อาจจะมีการหลายๆรัฐยอมรับเพิ่มมากขึ้นจากฝั่งอเมริกาอีกนะ แล้วก็มาดูข้อมูลจาก Cointelegraph นะครับ ตอนนี้เขาบอกว่านะครับ Ethereum น่าที่จะมีเป็นขาขึ้นนะ เพราะว่าอาจจะมีการดีดตัวกลับไปที่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์สู่ระดับ สามพันสี่ร้อย ดอลลาร์นะครับภายในสิ้นเดือนมิถุนายนนี้นะ โดยจะมีการทดสอบนะโซนแนวรับทางประวัติศาสตร์อีกครั้งหนึ่ง ในขณะที่นะครับในส่วนตัว Ethereum เนี่ยก็ได้มีการถือครองของ BlackRock ที่แบบโอ้โหทะลุ หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์ไปแล้วนะ โอเค BlackRock คงจะรู้อะไรหรือว่ากำลังเตรียมปั๊มนั่นแหละ ไม่งั้นเขาคงที่จะไม่ทยอยเก็บแบบเรื่อยๆขนาดนี้นะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็ยังเก็บอยู่เลยนะ แล้วก็การเคลื่อนไหวที่จะมาสร้างกาวกันอีกนะครับ ก็คือว่าหน่วยงาน เอส อี ซี Crypto เขาก็เพิ่งประกาศว่าจะประกาศว่าพวกเขาเนี่ยจะจัดโต๊ะกลมด้านคริปโตอีกครั้งเนาะเพื่อที่จะจัดประชุมในวันที่วันที่ สิบเอ็ด เมษายน ยี่สิบห้า เมษายนแล้วก็ สิบสอง พฤษภาแล้วก็ หก มิถุนาก็เป็นกำหนดที่นะครับจะมีการพูดคุยกันนะเกี่ยวกับในส่วนของโลกคริปโตเนาะก็นะครับวันนั้นที่มันมาถึงครั้งก่อนเนี่ยก็มีความเกี่ยวข้องขึ้นมาบ้างเนาะอันนี้อาจที่จะมีความเกี่ยวขึ้นเนี่ยก็ได้นะนั่นก็หมายความว่าเกือบเกือบท้ายปีเลยนะไม่รู้ว่าเราจะได้เห็นนะครับในส่วนของตัวอเมริกาจะซื้อ Bitcoin หรือเปล่านะก็แหมลากสยาวเชียว แล้วก็นอกจาก World Library ของโดนัลด์ทรัมป์เนาะที่เปิดตัว ยู เอส ที วัน นะครับ ยู เอส ดี วัน เนาะที่มีในส่วนของตัว chain Ethereum แล้วก็ chain ของ Binance เนี่ยรวมกันนะครับแล้วก็จะมีการ backup จากเงินของดอลลาร์เนาะรวมถึงจะมีการขยายไปยังในส่วนของตัว chain ที่มีอัลกอริทึมเนาะ chain ที่มีอัลกอริทึมตัวไหนนี่ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าขึ้นมาในหัวแล้วก็มีแค่ตัวเดียวนะครับอ่ะแล้วก็หลังจากนี้นะครับ Fidelity ก็มีการนะครับเตรียมที่จะเปิดนะครับตัวสกุลเงินดิจิตอลนะครับที่มีเสถียรภาพนี่ก็คือว่าตัว stablecoin เองโอ Fidelity จะทำตัว stablecoin ของตัวเองนี่ก็ถือว่าตลาด stablecoin กำลังบูมเลยนะและนี่ก็คือ stablecoin ที่มันน่าจับตานะครับที่ในส่วนของตัวนักวิเคราะห์ด้านโลกคริปโตเขาเอามาเรียงกันว่าตอนนี้นะครับสิ่งที่มันน่าสนใจก็คือเจ้าตัว USDT เนาะต่อมาครับก็เป็น USDC ได้ USD นะครับแล้วก็มีในส่วนของตัว ยู เอส ดี อี เนาะแต่ที่มันน่าสังเกตก็คือว่าเจ้าตัว Terra นะครับ USDT เนี่ยมันโผล่มาได้ยังไงนะครับรองลงมาคือ ยู เอส ดี วัน ของตัว World Library ของโดนัลด์ทรัมป์ที่เพิ่งจะเปิดตัวไปเมื่อสดๆร้อนๆนี่เองอ๋ออันนี้มันไปรวมอยู่ตรงนั้นได้ยังไงนะก็ไม่รู้เหมือนกันเอหรือว่าเขาเนี่ยมีข้อมูลอะไรหรือเปล่าก็ต้องมาดูกันอีกทีครับว่าพี่ใหญ่ Binance นะครับกับพี่ใหญ่อเมริกาเนี่ยเขามีความเกี่ยวข้องกันยังไงหรือเปล่านะอันนี้ก็ไม่ทราบได้เหมือนกันเนาะ เพราะถ้าเกิดว่าขยายมาได้นะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่สุดยอดนะครับเราก็คงที่จะไม่ต้องกังวลอีกแล้วว่ามันจะถึงหนึ่งดอลลาร์ได้หรือเปล่าแล้วมาที่ Flow Spot Bitcoin ETF นะครับในวันที่ ยี่สิบห้า เนาะ BlackRock ก็ซื้อเข้ามาที่ สี่สิบสอง ล้านนะครับแล้วมีขายออกไปจากตัว Bitcoin สิบ ล้านแล้วก็ในส่วนของตัว บี ที ซี ดับเบิลยู นะครับก็ขายออกไป ห้าจุดหนึ่ง ล้านโดยรวมแล้วมีเงินไหลเข้ามาที่ ยี่สิบหกจุดแปด ล้านดอลลาร์แล้วก็ Ethereum ETF นะครับในวันที่ ยี่สิบห้า ก็มีการขายออกไปนะครับจากในส่วนของตัว คิว อี ที เอช นะครับ หนึ่งจุดห้า ล้านแล้วก็ในส่วนของตัว Grayscale นะครับ หนึ่งจุดหก ล้านโดยรวมแล้วมีเงินไหลออกไปที่ สามจุดสาม ล้านก็ถือว่ายังไม่ดีนะสำหรับ Ethereum เนาะโอ้โหมันจะไหลออกไปจนถึงสิ้นเดือนเลยหรือเปล่าถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างน่า กังวลเนาะเกี่ยวกับ Ethereum ถ้าเกิดว่าไม่สามารถฟื้นตัวได้ในไตรมาสที่สองเนี่ยเป็นอะไรที่แหมเอาคอยน่าจะเกิดยากนี่เองครับเอาโอเคนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ